สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่ายินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ
รถกระบะหล่อๆ พร้อมขับพร้อมใช้นะคะกับ Isuzu D-Max ค่ะ ปี สองพันสิบสอง เครื่อง สองจุดห้า เกียร์ออโต้นะคะ เป็นตัว Hi-lander ค่ะ ตัวท็อปเจ้าของเดียวมือเดียวป้ายแดงเลยค่ะ เลขไมล์หนึ่งแสนสี่ขออภัยค่ะ เลขไมล์หนึ่งแสนหกหมื่นกิโลเมตรนะคะ ตัวรถสภาพสวยดูดีมากๆ สีใสๆรอบคัน บอดี้เดิมๆโรงงานค่ะ เครื่องยนต์ดี เดินนิ่ง เดินเรียบ เดินเบา ไม่มีสะดุดนะคะ เป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย ซีซี นะคะ เกียร์ดีไม่มีกระตุกค่ะ พวงมาลัย Multifuntion ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าได้นะคะ ช่วงหน้าดีค่ะ รถสวยนะคะ พร้อมกับ ของแต่งก็มีบ้างนะคะทุกท่าน หลายรายการอยู่นะคะสำหรับของแต่งนะคะ มีจอ Androi เบิกใหม่ค่ะ มีฝาครอบกระบะท้าย มีโช๊คนะคะ แล้วก็ล้อแม็ก Lenso ขอบ สิบแปด ค่ะ ภายในสวยสะอาดตาค่ะ แอร์ดิจิตอล ภาษีไม่ขาด สนใจรถยนต์คันนี้นะคะ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท จัดไฟแนนซ์ได้ รถอยู่ที่ถนนพระรามสองค่ะ สนใจโทรคุยสอบถามเงื่อนไขเพิ่มเติมนะคะ ติดต่อโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิป หรือแอดไลน์ตาม ไอ ดี ไลน์ใต้คลิปนี้นะคะ สองช่องทางในการติดต่อสอบถาม เกี่ยวกับตัวรถจากผู้ขายโดยตรงค่ะ ในวันนี้แอดลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ